เด็กชายคนนี้ได้มาขอความช่วยเหลือบางอย่างจากพวกเขา น้องได้บอกว่าพ่อชอบรังแกเขากับแม่เวลาเมาหรือไม่ได้ดั่งใจ จึงจะขอให้พวกเขาไปช่วยจัดการให้หน่อย เมื่อได้ยินอย่างนั้นก็อดที่จะช่วยไม่ได้ พอเขาได้มาที่บ้านเด็กคนนี้ก็พบว่าพ่อของเขากำลังทะเลาะกับแม่อยู่พอดี เมื่อเขาเห็นว่าชายคนนี้กำลังจะตีภรรยา จึงเข้าไปด่าเขาทันทีว่า คุณมันก็เก่งแค่กับเด็กกับผู้หญิงแค่นี้แหละ ถ้าจะตีเธอแน่จริงมาตีฉันเลยดีกว่า จนในเวลาต่อมา
我要不要？啊。
เมื่อแม่ของน้องคนนี้เห็นเขาเจ็บตัว เลยบอกให้เขาไปเถอะ เธอกับลูกอยู่กันได้ เขาจึงจำใจต้องไปทั้งที่ช่วยอะไรไม่ได้ ต่อมาน้องก็ได้โทรมาบอกเขาว่าโดนพ่อตีอีกแล้ว เมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาจึงกลับไปที่นั่นทันที เขาได้มาช่วยน้องและแม่อีกครั้ง
想英雄是吧？我看看你今天是不是个去。
ในครั้งนี้เขาได้พาพี่ชายสุดโหดมาด้วย จนช่วยน้องและแม่ได้สำเร็จ
待会儿。